guy panorama here we're going to check out panoka go drive around look at all the amenities in panoka like the stampede and all the the beautiful vista from chicken hill etc okay guy that's just a silly um let's go check out panoka see what they have to offer here and see uh which business They close down d and how COVID-19 affects Punoa สวัสดีจ้าเมื่อนี้กฤสิภาพไปขับรถเบิงรอบๆเมืองพโนกาเนาะค่ะว่าพโนกานี่มันเป็นเมืองหนาตาแบบใดแล้วกัมีธุรกิจยังเนอ่าธุรกิจอียังที่ยังเปิดธุรกิจยังที่ยังปิดแล้วกัสถานที่ก่างๆในเมืองพโนกา ฮอกกี้เครื่งลิงหรือว่าสเก็ตติ้งนะจ๊ะ mm hmm. ขอภห้เพื่อนที่ฟังภาษาอีสานบรูเรื่องนะคะ mm hmm. เดี๋ยวลืมตัวไปรอบหนาะจังสีเอาภาษาไทยนะเอาอีสานไปก่อนรอบ mm hmm. อันนั้นก็คือพโอกาสเตมพี น,นี้ก็จะเป็นใจกลางเมืองโพโนกาเดอร์ค่ะเดอร์สีภาคค่ะมาเบิงบ้านที่เคยอยู่สมัยมาอยู่แคนาดาแหลกๆนะจ๊ะ เพืนหลังสีเหลืองที่มีรถสีรถกระบะสีขบบาวๆาจอดอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะหลังนัน้นหลังนั้นเห็นบอหลังนี่ลหละอันนี้คือเพื่อนที่เคยอยู่ตอนมาอยู่แค่นาดาแหลกๆแล้วจ้ะไม่อยู่เดี๋ยวจะปีนอลูกประมาณสี่ขวบกระขายเงือนหลังหนีไปตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่อีกหม่องหนึง่งรงร่งบานตัวนี้เป็นอ่าเป็นรงบานข่อง ทั่วไปเป็นโรงพยาบาลทั่วๆไปคือโรงพยาบาลเดชโรงพยาบาลอุบล General Hospital แต่ว่าอ่าสามีน่นีเหตุงานอยู่โรงพยาบาลพิบ่าคือสีทัญยาก็คือ,อ Sentinel Center เดี๋ยวสีผาค,ครับไปเบึงโรงพยาบาลที่สามีเหตุงานอันนี้คือเป็นโรงพยาบาลทั่วไปรักษาคนคนไข่ทั่วๆไปจา้า พนกามิวเซียมเราติดเราติดหิมะจ้ะผัวขับรถเข้ามาในมิวเซียมขับมาเจอหิมะ Yeah we really stuck deep, deep snow really can't get out maybe we can u Are my wheels straight? Right. Okay, so I'm gonna go in reverse now. I'm gonna go ahead, just let me try and drive it, okay? It's quite crazy how this is happening. Like, our car got stuck. Man, what a crazy thing. I'll show you what's happening. So there's dad. mom looks like she's working real hard there there's dad again with his snow brush trying to scoop out oh look there's me and there's the camera wow let's okay. get a zoom on mom there's a bell i was gonna ring but we went to the bell area and then we went into the ditch so now we're stuck this dad he's coming in with his snow brush okay let's just see if i can get a little bit of movement here as he tries all the wheels slip so that's why we're not going anywhere. And that's where we no, stuck. No, the car does not put power to the wheels. Look at that awesome car moving skills. For reasons that are unknown. And he's scraping. He's scraping real tough. Oh, there's mom. Look at her. She's resting or something. I'm tired. Oh, she's tired. Yep, I was right. She's resting. me. Hello. Okay. Hello, camera. My name is Ryan. Okay. I eat fries for breakfast. am a little bit on the gas. Not very much. Norm. back up. Back up. Okay, whoa. Well. Everybody, whoa. Well. Yep. We out now? Whoa. What? มาจอดที่นี่ค่ะมาริงเดอะเบลที่มิวเซียมของพูโนกาแต่ดันมาขับรถติดลมเดี๋ยวจะพาไปดูร่องรอยการติดลมอันนี้ให้ไรอันไปตีระฆังต้องโยกเน่เลย굿จ้าเบ๊ ขอบคุณครับลูกในเลาจะติดลมสามีจะละมือขับรถขับรถมันคือแต่ว่าเจ้าของมีรถซปเปอร์คาร์ขับไปถอถที่เพ่แดนนันที่เราจะลุ้มใหญ่บะนี่แหละติดลม าเขามาเบิงเนาะสถานที่ทำงานของสามีว่านาตามันเป็นจนังไดอันนี้พนกานี่มีสองโรงพยาบา,นาลนะจ๊ะโรงพยาบาลแรกก็คือโรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลที่สองก็คือโรงพยาบาลสำหรับคนเป็นมีมีปัญหาทางจิตแบบจิตยังกะซาง <laughs> บอกว่าเอามาส่งโรงพยาบาลบาผัวบอกว่าน,น้อมบาปไปแล้วหลังจากที่ตกงานมาเป็นอาทิตย์บดีเหตุงานแล้วว่ากลายเป็นบาปไปแล้ว That's the school of psych nursing there operated by the Grant m c e w n University ตึกตึกนะันีผัวบอกว่าเป็นเป็นตึกแหลกๆเลยค่ะตึกเริ่ม mm hmm. ก่อตั้งโรงพยาบาลตัวนี้เลยอันนี้ Still have people in no, there? No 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 no. This is shuttered now. Ah. Only heritage. They call heritage building. Mm hmm. ที่ที่ดอนเห็นงานอยู่ตึกนั้นละจ้ะข้าขับเบิง้งนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆโรงพยาบาลสีทัญญ่าโรงพยาบาลน,นี่ คนเห็นง่านนี่ทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งผู้ซอยพยาบาลคนเห็นงานนี่หาลอยก็ค้นได้จ้ะคือเหมือนเหมือนบ่อน้ำเลี้ยงของของของเมืองนี่เลย I'm gonna try kind of a fancy shot here. I can see and the road is close by. อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านของคนรวยเด้อจ้ะอยู่ติดสนามกอลก็เลยพาขับรถมาเบิงกับโกไกลจากบ้านละค่ะแต่ว่าผ่เม็นคนรวยเด้อจ้ะอันนี้บ้านผู้อื่นบ้านเจ้าของบบงามปันนี้ดอกจ้ะ long people, people, Now, here's where the drama is. She's going to say no, but we're going to. gonna go for it really? yeah hang on everybody yeah let me hang All on Here we you go that. you're gonna do it oh, you ready Exato.